สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยทั่วไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางทีเหตุการณ์มันอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณเลยก็ได้ เพราะนี่คือดวงโดยรวมนะคะ ให้มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วก็สถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อาจจะสลับฝั่งสลับฝ่ายเป็น vice versa เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณเนี่ยดูเพื่อเป็น guideline ในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไปนะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันก่อนเลยค่ะสำหรับคนโสดชาวราศีเมถุน ความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ควีนถ้วย The High Priestess ควีนดาบ สามดาบ แล้วก็ไพ่10ถ้วยสำหรับคนโสดบอกเลยว่ามีคนเข้ามา แต่ว่าควรดูให้ดีค่ะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ควีนถ้วยกับไพ่ The High Priestess ให้ระวังการที่คุณเนี่ยจะไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งที่ เขาไม่สามารถให้คุณเป็นตัวจริงได้ ซึ่งพอไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาเป็นไพ่10ถ้วยเนี่ย มันคือชัดเจนเลยว่าที่เขาไม่สามารถให้เราเป็นตัวจริงได้เนี่ย เพราะว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้ว แล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะตกหลุมรักจากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับคลังความรู้ อย่างเช่นห้องสมุด หรือสถานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเรียนมหาวิทยาลัย อันนี้จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ยังอยู่ในวัยเรียน หรือ คนที่กำลังศึกษาต่อก็ได้นะ ก็คือจะมีการที่ได้เรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งผ่านการเรียนออนไลน์ หรือบางคนเนี่ยก็คือไปเจอกันในสถานที่เรียนเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเนี่ยการเข้ามาของเขาอะคือต่างฝ่ายต่างชอบพอกันแหละ แต่มันติดตรงที่ว่าเข้ามาผิดช่วงจังหวะเวลา เพราะฉะนั้นคนโสดชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ให้ระวังความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าเราสามคน เพราะเขามีเจ้าของแล้ว ส่วนคนที่โสดจริงๆก็ยังต้องระวังประเด็นเรื่องนี้ หรือคนที่มีคนคุยเพิ่งมีคนเข้ามาเนี่ย ก็ควรดูให้ดีนิดนึงว่า เขาคนนั้นเนี่ยมีเจ้าของหรือยัง เพราะฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องศึกษาดูใจกับใครที่เข้ามาใหม่ๆในช่วงนี้เนี่ยให้นานให้ดีที่สุด เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วมีเกณฑ์เจอคนมีเจ้าของนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มดูต่อให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่า ไหนดูซิว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Swords สองดาบ เก้าเหรียญ Six of Swords แล้วก็ไพ่ Happy ขอไพ่ขยาย Happy หน่อยค่ะ Queen ไม้เท้า เท่าที่ดูจากไพ่นะคะ มันเหมือนเป็นความรู้สึกทางใจ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ที่ต้องเดินออกจากใครสักคนหนึ่งมา โดยที่จริงๆไม่ได้พร้อมจะออกหรอก แต่เพียงแค่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้มีการ talking กับคุณ ไม่ได้มีการพูดคุยกับคุณ หรือบางกรณีเนี่ยก็คือคุณอาจจะโดนบล็อกไปดื้อๆเลย มันเลยเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับที่ทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยต้องเดินออกมา และมันเป็นการเดินออกมาแบบคาดหวัง ซึ่งถ้าถามว่าคาดหวังอะไรไพ่สองใบนี้ขึ้นมาคือคาดหวังว่าชีวิตตัวเองอาจจะมีความสุขโดยที่ไม่ต้องมานอยกับเรื่องราวเดิมๆหรือว่าไม่ต้องมานอยกับเรื่องของเขาอีกแล้ว ทีนี้เนี่ยเรามองว่าเป็นไปได้สองประเด็นนะว่าถ้าไม่ใช่เขาบล็อกคุณก็คือคุณบล็อกเขาเพราะรู้สึกว่าเขาอะเห็นคุณเป็นแค่ตัวเลือกอยากตัดก็เลยพยายามบล็อกแล้วก็เดินออกมา แต่ว่ามันเป็นการเดินออกมาที่ค่อนข้างที่จะเดินออกมายาก เดินออกมาช้า หาความสุขให้กับตัวเองค่อนข้างยาก เพราะว่าไปยึดติดกับเขาค่อนข้างมาก คนที่คุณมีประเด็นด้วยเนี่ยจะเป็นชาวธาตุดินแล้วก็ชาวธาตุน้ำซะส่วนใหญ่นะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนกันบ้าง สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนขึ้นมาเป็นไพ่สองไม้เท้า The Emperor King of Swords The Hierophant แล้วก็ไพ่สองเหรียญ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Judgment ใต้สำรับนะคะ คือการที่มีสิ่งใหม่ๆ หรือมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตคุณ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ย คือเรามองว่าจริงๆอ่ะชีวิตของคุณเนี่ยเป็นคนที่เลือกได้อยู่ตลอดเวลา ไพ่สองไม้เท้าเนี่ยก็คือจริงๆอ่ะเหมือนคุณอาจจะเริ่มรู้สึกตัวว่ามีใครบางคนพยายามเข้าหาคุณ หรือแอบรักแอบชอบคุณอยู่ แต่ปัญหาก็คือตรงปัญหาของคุณเนี่ยก็คือมันติดอยู่ตรงที่ว่าคนที่เขามาทำดีกับคุณอ่ะคุณไม่มั่นใจว่าเขามีเจ้าของแล้วหรือยัง แล้วก็การเข้ามาของเขามันเหมือนเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาเป็นที่ปรึกษา หรือเข้ามาคุยแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมันดีขึ้น แต่คุณยังไม่ได้หลงรักเขา ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าไพ่ The Hierophant ไพ่ The Hierophant ขึ้นมาคือคุณยังไม่ลืมคนเก่า บางคนยังมีการไปมูไปขอพรเพื่อให้คนเก่ากลับมาอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วคือสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าคุณมีคนใหม่เข้ามาช่วยดามใจ แต่คุณยังไม่ได้รู้สึกรักเขามากพอ แล้วก็ใจเนี่ยก็ยังไปยึดติดอยู่กับคนเก่า ยังมีการขอพรหรือภาวนาใจบางครั้งยังรู้สึกสับสนกับการอยากให้เขาคนนั้น คนเก่าๆกลับมาอยู่ สถานการณ์ปัจจุบันมันก็เลยกลายเป็นว่ารู้สึกสับสนกับตัวเอง ใจก็รู้สึกอยากได้คนเก่ากลับมา อีกใจก็รู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน กับคนที่คุณมีประเด็นด้วยมากที่สุดในตอนนี้กันค่ะว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกัน ขอเริ่มที่ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนก่อนนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Swords Four of Cups Three of Swords Strength แล้วก็ไพ่ The Empress เรามองว่าคุณพยายามทำเป็นเก่ง พยายามทำเป็นเหมือนกับว่าฉันอยู่ได้ ฉันเข้มแข็ง แต่จริงแล้วใจค่อนข้างบอบช้ำนะคะ ไพ่ความคิดของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ย เหมือนคุณอยากที่จะไปสะกิดหรือว่าไปกระซิบบอกเขาว่าทักคุณกลับมาสิ กลับมาง้อฉันสิ กลับมาแก้ไขปัญหา กลับมาปรับปรุงตัวเอง เพื่อให้ความสัมพันธ์มันไม่เหนื่อยสิ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยไพ่ Strength ขึ้นมาแสดงว่าที่ผ่านมา ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายที่พยายามที่จะประคบประหงมความสัมพันธ์นี้เพื่อให้มันไม่แตกร้าว แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะอีโก้สูงแล้วก็ ชอบความ perfect เขาก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงคุณ ซึ่งมันทำให้ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนเนี่ยค่อนข้างเหนื่อย เพราะฉะนั้นในตอนนี้เรามองว่าคุณยังรอแม้กระทั่งการตอบกลับหรือว่าการทักทายของเขากลับมาอยู่เลยค่ะ ไพ่ใต้สำรับเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The High Priestess คือคุณยังไม่ลืมเขา คราวนี้เรามาดู อีกฝ่ายหนึ่งค่ะว่าเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun The Hermit Queen of Cups Five of Cups และไพ่ The Magician ความสัมพันธ์นี้คือเขาคงสถานะที่มันไม่ชัดเจนมาตั้งแต่ต้น แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้ด้วย เพราะว่าไพ่ The Sun กับไพ่ The Hermit ก็คือหนึ่งเลยคือเขาเป็นคนที่น่าจะมีคนคบมาแล้วก่อนคุณเนี่ยเป็นระยะเวลานาน แล้วมันเกิดช่วงเวลาที่อิ่มตัว แล้วดันมาเจอคุณแล้วทำให้เขารู้สึกตกหลุมรักคุณ เพราะความชิลความเบาสบายของคุณ คุณเป็นคนดูเหมือนเป็นคนอะไรก็ได้สำหรับเขา และในตอนนี้ตัวเขาก็ยังไม่ลืมคุณนะ แต่เขาสามารถใช้ชีวิตแบบ happy มีความสุขกับคนของเขาได้ ตัวเขาในตอนนี้ยังคิดถึงคุณอยู่ ยังรอช่วงโอกาสที่จะกลับมา แต่เขาก็มีความกลัวว่า จะถูกจับได้หรือว่ากลัวว่าคนข้างกายจะรู้ไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่ The Fool มันเลยกลายเป็นการแสดงออกว่าเขาเหมือนไม่สนใจคุณเลย จริงๆก็มีแอบคิดแหละ แต่เพียงแค่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ต้องการที่จะเลือกเราอยู่ดี คราวนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันค่ะว่า ในเดือนกรกฎาคมความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่8เหรียญ7ถ้วย The Fool The Hierophant แล้วก็ไพ่ Knight of Wands ในช่วงเดือนกรกฎาคมเขาจะกลับมาค่ะ แต่เหมือนเป็นการกลับมาเพื่อหยิบยื่นความหวังให้กับคุณ ซึ่งเรามองว่าชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน จากที่ทำเหมือนใจแข็งอ่ะ ก็จะใจอ่อน เพราะว่าเขามาให้ความหวังอีกครั้ง แล้วก็การพูดคุยมันเหมือนจะดีขึ้น แต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นแค่การมาให้ความหวังนะไพ่ The Hierophant เนี่ยก็คือมันเป็นการกลับมาแล้วเหมือนทุกอย่างจะดีขึ้น แต่คุณอาจจะมองแค่ผิวเผินหรือมองแค่ระยะเวลาอันสั้นไม่ได้ เพราะว่าไพ่ Knight of Wands เนี่ยคือเขาสามารถเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางได้ตลอดเวลา อารมณ์เขาค่อนข้างรวดเร็วในการเปลี่ยนแปลงเสมอ ในช่วงเดือนกรกฎาคมคุณจะยังคิดมาก แล้วก็เซนซิทีฟมากอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ย คุณจะรู้สึกว่ามันสะเทือนใจของคุณอยู่ตลอดเวลา แต่แน่นอนสิ่งหนึ่งที่เห็นคือการกลับมา แต่ถ้าถามว่าพัฒนาเลยไหมไพ่ The Fool ขึ้นมาก็คือมันก็ยังไม่ได้รับการพัฒนาอยู่ดีนะคะอ่ะนี่คือไพ่บทสรุปของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุน คราวนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำจากไพ่นางฟ้ากันค่ะ ว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอยากเตือนอยากแนะนำอะไรกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนกันบ้าง ไพ่ใบแรก Heart to Heart Let your บางทีความสัมพันธ์นี้เราอาจจะต้องเชื่อเพื่อนบ้างนะ เพื่อนอาจจะเป็นคนที่ดึงคุณออกมาจากจุดที่แย่ที่สุดได้ไพ่ Healing Family คำแนะนำจากไพ่นะคะ คือเขาบอกว่าบางทีใจมันต้องแลกใจอะความรู้สึกมันต้องตรงกัน แต่ในตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ตรงกันขนาดนั้นนะคะ มันยังไม่ได้มีความชอบความอินไปในทิศทางเดียวกัน ในตอนนี้คุณอาจจะต้องขอคำแนะนำจากเพื่อน หรือว่าบางคนเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ดาวแล้วไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ ช่วงนี้คนที่จะสามารถพึ่งพาได้มากที่สุดไม่ใช่เขาคนนั้น แต่อาจจะเป็นเพื่อนของคุณเอง และครอบครัวของคุณเองที่จะสามารถที่จะฮีลใจหรือว่าดามใจของตัวเองได้นะคะ ก็เรียกง่ายๆว่าอย่าคาดหวังกับคนคนนั้นมากเกินไป นี่คือไพ่สรุปทั้งหมดของดวงความรักของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปทักทายเข้ามาสอบถามคิวหรือรายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ